สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปี หกห้า นะครับ Bitcoin ก็เมื่อคืนขึ้นไป test ที่ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์ได้นะครับแต่ก็โอเคทำ low ใหม่แล้วกับการที่ก่อนหน้านี้ผมคาดการณ์ไว้ว่าจะต้องลงมาแถวๆ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าล่าสุดเขาทำมาที่เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ผมทำคลิปมาตลอดนะครับไม่ว่าจะถูกหรือผิดนะครับแต่ผมก็ย้ำเสมอว่าตอนนั้นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้แล้วมันหลอกล่อดึงขึ้นไปแล้วก็จนกว่าผมกว่าจะมั่นใจที่แบบจะเป็นลักษณะแบบนี้ไอ้ได้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ คือจะล่าไม่ใช่จะล่าใจคือผมรู้สึกแล้วว่าว่ามันต้องลงมาแต่เราไม่คิดว่ามันจะหลอกไปแล้วลงมาคิดว่ามันขึ้นไปแล้วก็ลงมาแค่นี้เป็นแบบนี้มากกว่าแต่กรณีมันม้วนลุ ทะลุไส้เลยแบบนี้นะครับอย่างนั้นแล้วก็ สามพันแปดร้อย นะครับ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด แล้วนะครับก็โอเคนะครับมันลงมาเดี๋ยวผมดูกราฟให้นะครับส่วนตัวเมื่อคืนนะครับจินจาก็บวกไปประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ยอดทัวร์ลงมาที่บาทก็คือกำไรทุกตัวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถผมมาเปิด ผมเปิด ผมลองเปิดฟิวเจอร์ใน OKEx นะครับผมยังทำไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ บวกประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เพื่อนๆลองเรียนรู้ดูนะครับให้เรามามากดประมาณโซนนี้มันจะมีหมวดอนุพันธ์อยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆอ่าหมวดอนุพันธ์อยู่นะครับเพื่อนๆลองหมวดดูอยากให้ robot เทรดให้ก็ต้องเป็นตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย robot เทรดให้ให้ robot เทรดให้หมายความว่าเราต้องเลือกคู่ที่เราจะเทรดนะครับเดี๋ยว robot มันปิดทำกำไรอัตโนมัติของมันเองนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าจะกำไรไปทุกไม้ก็ลองดูแล้วกันแต่ว่ามันซอยทีๆถ้าเกิดช่วงตลาด sideway เนี่ยมันสามารถฟันกำไรได้หลายรอบนะครับผมฟันกำไรแล้วก็ขาดทุนเพื่อนๆต้องต้องลองดูนะครับผมก็ผมลองเปิดฟิวเจอร์ดูนะครับของตัวกิจินะครับเพราะว่ามันลงมาเยอะมากแล้วนะครับผมใช้เงินอยู่ประมาณสัก หนึ่งพัน กว่าดอลลาร์นะครับผมก็ไม่รู้ไงเปิดไปแล้วแต่ว่ายังทำไม่ค่อยเป็นนะครับก็ไม่สามารถรีวิวให้ใครได้แค่มาบอกว่ามันมีฟิวเจอร์ด้วยนะครับผมคนไหนที่คิดว่าตัวต่างๆเหล่านี้มันจะ มันจะขึ้นกลับไปนะครับผมก็มีโอกาสที่จะ ทำกำไรได้นะครับแต่สิ่งที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ ผมเองก็ตื่นสายนะครับวันนี้ตื่นประมาณสักสิบโมงแล้วก็ตลาดลงมาก็ ก็ลงมาก็ธรรมดานะครับแต่สิ่งที่เราคาดการณ์ไว้ว่ามันลงก็ลงมานะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวดูโดสกอยหน่อยนะครับผมได้เปิด ฟิวเจอร์ไปด้วยนะครับเมื่อกี้เลยนะครับสดๆเลยนะครับเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับผม เอ ดี เอ นะครับดู เอ ดี เอ หน่อยนะครับ โอเคนะครับพุ่งไปนะครับเมื่อกี้ตลาด test ขึ้นไปที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สามหมื่น สามหมื่นเจ็ดสิบ นะครับมีการทุบลงมานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปดูกราฟของ อ่าในกระดาน อ่า เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ เอ็ม ที ไฟว์ ตอนนี้ถ้าทำเป็น week เนี่ยติดดินนะครับพูดตรงว่าติดดินติดดินมากๆแล้วแต่ผมไม่มั่นใจตาม frame เดือนที่บอกว่ามันจะต้องลงมาโซนนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยโซนนี้ประมาณสัก สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย สามหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับอาจจะทำไส้ จิ้มจะแลบลงมาประมาณสักโซนนี้ก็ได้ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ เป็นไปได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอเค ในระหว่างทาง S S หนึ่ง S สี่ Day หนึ่ง week มันอาจจะขึ้นกลับไปที่ ห้าหมื่น ก็ได้ แต่ตรงนี้อาจจะต้องวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงถ้าเกิดทุก time frame อยู่ติดระดับดินแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า รอบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ก็คือจะขึ้นเกิน หนึ่งแสน ดอลลาร์หรือว่า สองแสน ดอลลาร์ได้นะครับผมนะครับ แต่สิ่งที่เราจะดูต่อจากนี้ไปนะครับว่าตัวไหนที่มันติดดินนะ เอาจากนี้เลยนะ ถ้าเกิดเราจะเทรดตอนนี้ณเวลานี้นะครับ พูดจากใจเลยนะครับ คือจากใจของจากใจนะครับ เอ็ม สิบห้า ขึ้น เอ็ม สามสิบ ขึ้น ติดดินนะ ดูติดดินนะ เอส หนึ่ง ขึ้น เอส สี่ ขึ้น นะครับ เอส สี่ เดี๋ยวก็ตวัดที่ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดทุก time frame ติดระดับ ยี่สิบ เนี้ยหรือว่าอยู่ล่างกว่านี้ไม่แพ้แน่นอนนะครับทนได้ไม่นานแล้วก็จะเด้งขึ้นแสกหน้านะครับก็จะขึ้นกลับมาโซนนี้อีกครั้ง จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านขึ้นขึ้นลงลงไม่ผ่านไม่ผ่านเมื่อหลุดพรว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 ดสุดท้ายต้องกลับไป test ตรงนี้อย่างน้อยๆนะครับ ก็ดูแล้วเดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในไลน์กลุ่มเนี่ยผมสามารถที่จะลงให้เร็วนะวินาทีต่อวินาทีได้เลยนะครับ เพราะว่าผมดูกราฟอยู่กับตลอดเวลานะครับผมโอเค สิ่งที่คุณจะเห็นต่อจากนี้ไปคิดว่าจะต้อง rebound ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทุบลงมามันต้องดึงขึ้น แต่ถ้าเกิดกลางวันมันลากขึ้นมันต้องทุบตอนเย็นก็เป็นธรรมดานะครับผม แล้ววันนี้มันศุกร์ด้วยนะครับ ก็ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นนะครับผม แล้วก็ Day หนึ่ง ไม่แน่วันนี้อาจจะทำเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นไส้แท่งเทียนแบบนี้ก็ได้ เป็นไปได้หมดนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็จบรอบขาลงแล้วก็แล้วก็จะขึ้นเป็นแบบนี้อีกรอบหนึ่ง แต่อาจจะไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าจนว่ารอที่จะกราฟเดือนอ่ากราฟเดือนให้ลงให้ลง กราฟเดือนให้ลงถึงดินนะครับ ถึงดินแบบนี้ แต่อาจจะยกตัวสูงขึ้นก็ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่าเทรนนี้นะครับก็โอเคแนวรับก็ได้อยู่นะ แนวรับได้นะครับ แล้วก็เส้นตรงนี้ก็เข้าข้างตัวเอง อาจจะออกข้างมันแบบนี้นะครับ น่าจะจบรอบได้แล้วนะครับผมนะน่าจะต้องเด้งขึ้นบ้างนะครับ น่าจะต้องเด้งเด้งขึ้นบ้าง เดี๋ยวผมแวบไปดูก่อนนะ พอดีผมเปิดเปิด future ไปด้วยนะครับ เปิด future ไปด้วยนะครับ น่าจะขาดทุนอยู่นะครับ เดี๋ยวดูก่อน โอเคครับ เมื่อกี้บวกอยู่หมื่นกว่าบาท เอ่อ โอเค ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทำคลิปก่อน เอ่อ ตัวของ เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า อ่า ตัวของ เอ็ม ห้า มีโอกาสย่อตัวลงมาได้นะครับ เพื่อนๆ ย่อลงมาโซนนี้แบบนี้ครั้งแต่ไม่จำเป็นต้องลงมาถึงนะครับ ลงแค่ระดับนี้ก็พอ เพราะว่าลงมา test เส้นแนวรับตรงนี้นะครับ เส้นแนวรับอยู่โซนนี้ โซนตรงนี้ แล้วก็จะดึงกลับ แต่ไม่ควรหลุด สาม หก สาม หก สาม แปด หก ร้อยนะครับผม แล้วก็จะดึงขึ้นกลับไป แล้วต่อจากนี้ไปก็ถ้าติดดอยอยู่ถือได้เลยนะครับ ตอนนี้ณเวลานี้เลยนะครับ อ่า ถ้าเราเข้า time frame นี้ ผมคิดว่าอย่างน้อยคือ เอ็ม สามสิบ จะต้องเด้งขึ้นไปที่ตรงนี้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ตรงนี้หนึ่งนะครับผม สามหมื่นเก้าพันสองร้อย แล้วก็ step ที่ต่อไปก็คือ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง จะต้องเด้งมาตัวนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ เอาเป็นว่ากรอบวันนี้สามารถเด้งขึ้นกลับไปที่ สี่หมื่น ได้นะครับ คิดว่านะเป็นการคาดเดาของผมนะครับ อ่า เอ็ม หนึ่ง ไอ้ที่ผมดู เอ็ม หนึ่ง อะผมอยากรู้ว่าเออมันทิศทางมันเป็นแบบไหน เป็นเทรนแบบไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเทรด เอ็ม หนึ่ง นะครับ อ่า โอเคนะครับ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับผม โอเค แท่งนี้นะครับ เอส สี่ นะครับ กลับตัวหรือไม่นะครับ เอส หนึ่ง อ่า เอส หนึ่ง เกิดขึ้นนะครับ จะต้องเทคขึ้นไปนะครับ เอ็ม สามสิบ นะครับ เดี๋ยวสักพักตอนนี้ สิบเอ็ดโมงจุดสี่แปด นะครับ ผมว่าตอนเที่ยงน่าจะมีอะไรที่แบบดีๆ ขึ้นไปที่ test ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ได้นะครับ ก็โอเค ตามคาดที่ผมคิดไว้มีหลายคนคงอาจจะหัวเราะขำๆบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ผมก็โอเค ผมไทยขึ้นไทยลงก็จริงในแต่ละวันนะ แต่ในใจลึกๆกับผม ผมมีของผมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วก็เพื่อนๆก็ลองลองถ้าคนไหนที่ที่ติดตามผมมานานก็จะทราบนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนะครับ อ่า เพราะทุก time frame ผมมีเหตุผลให้คุณตลอดนะครับผมนะครับ อ่า ทุบลงมานะครับ เอ็ม สี่ นะครับ เอส สี่ ที่ผมต้องดูกว้างขึ้นมันดูไม่ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยที่ผมบอกว่ายอดของยอดก่อนหน้านี้นะครับ หลักการเหตุผลของผมนะครับ มันก็ลงมาจริงๆด้วยนะครับ โซนนี้ โซนนี้ โซนยอดของยอดนี้เนี่ยฟังดูเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วนะครับ แบบนี้นะตอนนี้นะครับ ที่ผมบอกว่า สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ จนถึง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย แต่มันลงมาไม่ถึงมันลงแค่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย แล้วก็มันดึงไว้ที่ สี่หมื่นสามพัน นะราคาล่าสุดเมื่อคืนใช่ไหมครับอ่าสุดท้ายมันทุบลงมา สามหมื่นแปดพัน นะครับ ดังนั้นแล้ว ดังนั้นแล้วเราก็ถ้าเราคาดการถูกเราก็ต้องกำไรนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ดึงขึ้นกลับแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแท่งเทียนมันจะยืนเหนือนี้นะครับ เส้นของ เอ็ม เอ็ม ห้า ไม่สำคัญสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลื้อยนะครับ มันจะเลื้อยอยู่บนบน สามหมื่นนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้ แล้วก็เลื้อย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 แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็แท่งเทียนเส้นแดงนี้ตัดตรงนี้นั่นหมายความว่าจะยิงตรงไปที่ สามหมื่นเก้าพัน หรือ สี่หมื่น นะครับ เพราะว่าตามเฟรมของ เอ็ม ห้า มันต้องตั้งเฉียงมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ขึ้นต่อ เพราะว่า M เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ มันขึ้นอยู่นะครับ มันอยู่แค่ต่ำเอง แต่ถ้าเกิด เอส หนึ่ง อยู่แบบนี้มันต้องทุบ เพราะเมื่อคืน เอส หนึ่ง มันอยู่มันอยู่สูงนะครับ เอส หนึ่ง อยู่สูงแบบนี้เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนอยู่แบบนี้เลยนะครับ แม้ว่าผมต่อจิตให้คุณดูนะครับ เอส หนึ่ง อยู่แบบนี้นะครับเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ส่วนเอ่อ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ อ่า มันมันสูงอันนี้ก็จริงนะ ทุกๆ time frame จะไม่พอครบ loop มันทุบเลยนะครับเพราะอะไร เพราะว่าอ่า day หนึ่งมันยังไม่สุดนะครับ แต่ปัญหาคือขึ้นไปผมก็อุตส่าห์ดีใจว่ามันจะขึ้นแบบนี้ หลอกนะครับ นี่เป็นการตั้งใจของเจ้าโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะครับ หลอกฝั่ง buy ฝั่ง sell หลุดเลยนะครับ แนวนี้ อย่างนี้ต้องสร้างฐานกันใหม่นะครับ แล้วก็ทำตัวดีๆขึ้นไปต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูกราฟของเหรียญมีหน่อยนะครับผมนะครับ ก็ต้องดึงขึ้นไปนะครับ ไม่มีปัญหานะครับผม มันเล่นอยู่ในเทรนนี้ครับ เทรนนี้แล้วนะครับ ไม่ลงเลยนะครับ ไม่หลุดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมแวะไปดูของ future หน่อย future ผมเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ไม้บน เอ ดี เอ บวกนะครับผม ไม่เป็นไรครับอ่าผมขอดูชิบะในนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่าดูชิบะในนี้นะครับ ชิบะอินุก็ตามคาดนะครับเพื่อนๆหลายคนก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้เช่นกัน ผมเองก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ผมก็ไม่อยากพูดที่เคยพูดตลอดมาว่า สองหมื่นห้าพัน สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย โซนแนวรับอยู่โซนนี้ สองพันห้าร้อย เพราะอะไรครับ เพราะผมดูไส้ของไส้ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าผมหลักการของผมก็คือผมไม่เรียนมานะครับ แต่ผมใช้ ใช้กับการคาดการณ์นะครับ เป็นแบบนี้ นี่โซนนี้ นะครับ อ่า ที่สุดของที่สุดเมื่อก่อนก็มองแบบนี้ตลอดนะครับ โซนนี้เมื่อก่อนผมมองตรงนี้อย่างหนักแน่นเลยว่ามันต้องขึ้นไปใช่ไหมครับ ขึ้นไปจริงมันหลอกนะครับ สุดท้ายแล้วรอบนี้จะเป็นแบบนี้หรือไม่ หรือว่าจะลงต่อก็เพื่อนๆพิจารณาต่อนะครับผมนะครับ ยังไงก็ต้องเด้งขึ้นบ้างแหละครับนะ ยังไงต้องขึ้นกลับไป test สามพันบ้างก่อนจะลงต่อก็แล้วแต่นะครับผม แต่ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าถึงปั๊บเนี่ย rebound กลับมาลบเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบวกบวกทันทีนะครับผม นี่คือสำหรับตัวชิบะอินุนะครับ แต่มาดูตาม frame เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็โอเค เอส หนึ่ง โอเคกลับตัวแล้วนะครับ จะเป็นของ เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ก็กลับตัวแล้วนะครับผมอ่าเรียบร้อยครับ ลุ้นกันต่อนะครับ สามารถยืนกลับที่ สองพันแปดร้อย ได้นะครับ คิดว่านะครับผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรแรง ลงมาแรงเดี๋ยวก็มีแรงรับนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แรงรับนะครับผม นี่คือตัวนี้คือรักนะครับผม โอเค อ่าตัวต่อไปก็จะไปดูของ Dogecoin นะครับ ตอนนี้คือเข้าได้ทุกราคานะ ถ้าเป็นผมนะ Dogecoin ก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับ ไม่ต้องพูดมากเลยนะครับผมก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก ดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะ take ตัวขึ้นไป ถ้าลงกว่าก็ไม่แพ้แล้วนะครับ ผมคิดว่าเป็นแบบนี้ ที่ผมทำทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ถูกก็โอเคชัดเจนมันเข้ามาด้วยนะครับ ตายทั้งผิดและทั้งถูก แต่สุดท้ายก็อยู่โซนนี้นะครับ ที่คาดการไว้ก็โอเคนะครับ ก็มันมาตาม step ที่ผมไล่ไว้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันอยู่มันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ อยู่ตัวนี้ผมก็ทำมาแล้วนะครับ ว่าจะอยู่ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ปัญหาของเราคือเราจะกำไรหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ อ่า โอเคนะครับ rebound ขึ้นแล้วนะครับแสดงว่า Bitcoin จะต้องอ่า rebound ขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะไปที่ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์เลยนะครับนะครับรีบๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะรีบลงกราฟเลยนะครับผมลงคลิปเลยนะครับถ้าเกิดติดตาม YouTube เนี่ยมันจะไม่ทันนะครับไม่ทันแต่ถ้าเกิดตัดในกลุ่มเนี่ยผมสามารถส่งให้ได้ทุกทันทีเลยตามตามเสร็จผมสามารถส่งให้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ ผมมาดูของใน โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับ โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับ อ่า โอ เค อี เอ็กซ์ อยู่ไหนแล้ว นะครับ โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับตัวตัวที่อย่าตกใจนะครับขอร้องอย่าตกใจมันลงมาเป็นโอกาสนะครับ ห้าพัน ก็ลงมาจริงๆด้วยนะครับ ห้าพัน ก็ลงมาจริงๆด้วยเมื่อคืนพูดไปแล้วนะครับว่าจะลงมาประมาณโซนไหนโซน ห้าพัน ใช่ไหมครับอืม ห้าพัน ห้าพัน ก็ถูกต้องครับผมลงมาแล้วก็ทุบทุบทุบไปหลุดไส้เพราะมันจำไว้เทคนิคนี้ใช้ได้เสมอนะครับทุกคนจะรอรับที่เส้นนี้นะครับแต่มันทุบไปหลุดก่อนนะครับแล้วดึงขึ้นกลับนะครับ สี่พันแปดร้อย ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันว่า สี่พันแปดร้อย ไหม อ่าถูกต้องครับผมลงมาที่แถวแถวอ่า สี่พัน ลงมาที่เท่าไหร่นะ สี่พัน อ่า สี่พันแปดร้อย ถูกต้องเลยนะครับนี่ สี่พันแปดร้อย นะครับดังนั้นแล้วก็หวังว่าจะ rebound ขึ้นกลับไปได้นะครับผมนะครับลุ้นต่อไปนะครับ อืม สามพันเจ็ดร้อย all in เลยนี่ใคร มีหลายคนทักผมมาเยอะนะครับผมไม่สามารถที่จะตอบให้ได้ทุกคนเลยนะครับผมนะครับ อ่าแต่วันนี้อาจจะเป็นแท่งสีเขียวก็ได้นะครับเพื่อนๆนะจำเป็นลักษณะแบบแท่งเทียนแบบบวกๆนะครับแบบบวกๆแบบนี้อ่าแบบนี้แบบนี้ก็ได้แล้วแท่งต่อไปเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคไม่น่าเกลียดครับราคานี้ Baby Doge ถ้าเกิดทุกราคาผมคิดว่าถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นกลับไปยืน สามหมื่นเก้าพัน ทุกตัวก็จะดีดกลับเช่นกันนะครับคิชูก็เช่นกันครับก็สามารถดีดกลับไปเหนือ สองหมื่นห้าพัน ได้เช่นกันนะครับผม สองหมื่นห้าพัน เออ สองพันห้าร้อย ได้เช่นกันนะครับโอเคคลิปนี้ผมต้องรีบลงดีกว่านะครับเพราะว่าตามเฟรมหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแท่งแท่งเที่ยงนะครับตอนเที่ยงนะครับก็ใครจะไปรู้อาจจะเป็นแสกหน้ายาวๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ใหญ่แบบนี้ก็คือการกลับตัวนะครับที่ยิ่งใหญ่ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคิจูนะครับผมต้องรีบลงคลิปก่อนดีกว่านะครับเป็นห่วง เอฟ ซี เผื่อว่า เอฟ ซี รอดูอยู่นะครับส่วนสำหรับตัว เอ ดี เอ นะครับ เอ ดี เอ เอ ดี เอ นะครับก็เช่นกันนะครับเช่นกันเลยนะครับผมก็ rebound เช่นกันนะครับก็ เอ็ม สิบห้า ก็ขึ้นแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะมา test ที่แถวๆแนวนี้ หนึ่งจุดสองสาม นะครับแล้วก็ขึ้นมา test ที่ตรงนี้ หนึ่งจุดสองเก้า นะครับโอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไงรีบลงคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวนะครับเว็บก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวผมไปดูผมไปดูตัวนี้ก่อน ผมไปดูตัวนี้ โอเคนะครับสวยงามมากครับผมชินจานะครับชินจา ชินจาชิบะโดสนะครับก็มีโอกาสที่จะร้อนแรงเพื่อนๆไปศึกษาดีๆนะครับตอนนี้ทุกคนที่ติดตามผมก็อย่างน้อยคือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัวนี้ทำไม่กี่วันก็วิ่งเลยนะครับ อ่าโอเคผมจะพูดอะไรต่อครับ ต่ออีกไหมเดี๋ยวดูนิดนึง อืม เอ็ม ห้า เห็นไหม เอ็ม ห้า มันจะเลื้อยเนี่ยเพราะว่าองศาที่มันขึ้นเนี่ย คือไม่นี่ไม่มีในห้องเรียนนะครับมันมีในห้องไม่ไม่มีในห้องเรียนก็คือการดูกราฟของผมนะครับปกติแล้วคนดูกราฟมืออาชีพน่ะเขาดูตามเฟรมใหญ่แล้วก็ดูแค่รับตรงนู้นตรงนี้พอครับไม่ต้องมาอธิบายมันบ้าบออยู่ตรงนี้นะครับแต่คนส่วนมากไม่ชอบแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องแบบนี้นะครับถึงจะได้รู้นะครับว่าผมคิดอะไรแล้วก็เพื่อนเพื่อนคิดอะไรแต่ยังไงก็ต้องดีดขึ้นกลับมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะทุกตัวนอนดินนะครับบอกตรงๆนะทุกตัวนอนดินนอนล่างทุกตัวนอนดินนอนล่างทุกตัวนอนดินนอนล่างและขอย้ำแท่งนี้มันจะกลบขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แสกหน้าขึ้นแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะคุณระมัดระวังไว้นะครับฝากไว้คิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ